ก็ไอ้คนเนี่ยจับ พอแล้วเอาไปก็มา
โอ้ยใจเย็นๆครับลูกใจเย็นครับ หนูโชว์ก่อนลูกหนูโชว์ก่อนหนูโชว์ก่อน โชว์ก่อนครับลูก
มารอดแล้วรอดแล้ว
หิวเลยครับลูกหิวเลย
เอาดูดิดูดิ
มาแล้ว เราได้ช่วยชีวิตนะอันนี้ถือว่าได้ช่วยเลยเพราะถ้าเกิดเราไม่ไปล่อซื้อมาก่อนเนี่ยก็เชื่อว่า ต้องขายไปประเทศเพื่อนบ้าน แล้วก็อย่างที่การข่าวอ่ะ บางทีเขาเอาไปตุ๋นยาเอาไปอะไรก็ เปิดพิสดารมีอยู่นะครับราคาจะสูง
ตัวนี้ร้ายตัวนี้ร้องตลอดเลย
มันร้องนะ
<laughs>
โอเคโอเคครับ
ได้แล้วครับ
ต่อมาเราได้มีการติดต่อล่อซื้อ เสือโคร่งนะครับลูกเสือโคร่งจาก กลุ่มผู้ต้องหาซึ่งเราติดต่อกันหลายครั้งก็มีการผัดผ่อนมีการต่อรองกันมาเป็นระยะระยะนะครับจน เมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้วันเวลาประมาณสัก เดิมเนี่ยจะส่งเสือให้เราประมาณ2 ทุ่มนะครับแต่ว่าผัดผ่อนเรื่อยมาจนมาเช้าวันนี้ประมาณตี 3กว่าๆนะครับก็ รับแจ้งว่าได้นำเสือข้ามมาจากฝั่งสปป.ลาวเพื่อจะมาส่งให้กับสายซึ่งทำการล่อซื้อนะครับหลังจากที่มีการนำข้ามมาแล้วนะครับ สายลับได้เข้าดูแล้วมีการส่งเสือจริงนะครับเราก็เลยจัดชุดกำลังในการเข้าชาร์จแล้วก็จับกุมตัวผู้ต้องหานะครับสอบถามผู้ต้องหาแล้วก็ไม่มีหลักฐานใดๆก็รับว่าได้ไปติดต่อ ขอซื้อเสือจาก นายทุนเวียดนามที่อยู่ฝั่งลาวเข้ามาในประเทศไทยเพื่อมาส่งให้กับเรานะครับซึ่งถือว่าเป็นอาชญากรรมข้ามชาติ ที่มีการลักลอบค้าเสือส่วนที่ไปที่มาของเสือจะเป็นอย่างไรมาจากไหนเดี๋ยวจะให้ทางพี่ชัยวัฒน์ซึ่งอยู่กรมอุทยานได้ลองวิเคราะห์ว่ามันเป็นเสือเราหรือเสือลาวกันแน่นะครับ
ครับ ครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณบก.ปทส.นะครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วโดยเฉพาะทางท่านผู้กำกับการ3ที่มาได้ดำเนินการควบคุม แล้วก็วางแผนในการจับกุมนะครับในการสืบสวนเนี่ยก็เป็นทีมงานที่ท่านได้ วางแผนได้รับกุมแต่ที่มาของเสือเนี่ยเรามีสวนเสือ ที่เพาะเลี้ยงอยู่ที่เป็นสวนเสือนำเที่ยวด้วยแล้วก็เพาะเลี้ยงด้วยอยู่ที่มุกดาหาร แล้วก็ในการนำเข้าส่งออกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะผ่านด่านอยู่ที่มุกดาหารเป็นหลักแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านก็จะเป็นฝั่งตรงข้าม ซึ่งฝั่งตรงข้ามเนี่ยพอมีการเพาะเลี้ยงหรือว่านำไปส่งฝั่งนู้นแล้วเนี่ยกฎหมายไทยเนี่ยค่อนข้างจะทำงานลำบาก เพราะฉะนั้นในการสืบสวนในการ รวบรวมข้อมูลต่างๆเนี่ยเราก็สืบสวนว่านำข้ามไปพร้อมกับหมู แล้วก็นำไปฟอกประมาณนั้นแล้วก็กลับมาฝั่งไทย
เอา หยอกกันละ
โดย
เล่นละเล่นละ
ถูกต้องก็มีไม่ถูกต้องก็มี
อุ้ยดูพุงดิพุงห้อยเลยอ่ะ
ในส่วนนั้นแต่ว่าที่สำคัญที่สุดคือการนำเข้าส่งออกหรือว่าการขยายผลเราได้ตรวจ DNA แล้วก็
ที่จริง
เราจะสืบ ว่าพ่อแม่ของ ทั้ง4ตัวเนี่ยที่เราสืบสอบมาเนี่ย
เล็กๆใกล้ได้นะถ้าโตมานะมัน
น่าจะเป็นสายพันธุ์จากฝั่งไทย
หน้าแหกนะพี่
แล้วก็สั่งส่งข้ามไปเก็บไว้ที่นู่นก่อน
มาเลี้ยงแล้วจะน่าส่งกับสายได้ยังไง
สายใครอ่ะ
อ่า
ผมไม่รู้จักไอ้สายอ่ะ
อืม
ผมไม่รู้จักครับ
คืออย่างนี้พี่เอามาเนี่ยพี่ให้เงินเข้าไปแล้วก็ส่วนติดต่อเงิน ที่แรกพี่ซื้อไว้2 ล้านแล้วต่อเหลือ1.5 ล้านแต่เงินให้ไม่ครบแล้วพี่ก็ให้อีกคนเนี่ยของพี่เนี่ยไปเป็นตัวประกันอยู่ฝั่งลาวตอนนี้ชื่ออะไรคนที่อยู่ฝั่งนู้นน่ะชื่ออะไร
ไม่มีครับ ไม่มีไม่มี
พี่นี่ก็
ไม่มีไม่มี
น่าจะแสดงละครได้เหมือนกันนะ
ไม่มีครับ
ผมดูแล้วพี่น่าจะแสดงละครได้ดีอ่ะ
ไม่มีครับไม่มี
เพราะกล้องวงจรปิดมันมีคนทั้งหมดพี่มากับใครมีหมดแล้วพี่บอกว่าไม่มีใครพี่จ่ายเงินเขาไม่ครบ
ครับ ผมไม่ได้เคยเอาเงินแม้แต่บาทเดียวเลยไม่ได้จ่ายให้
แสดง
ครับเรียนเลยครับ